ครับสวัสดีครับผมวันนี้ก็ ขยายหน่อยนะครับผม ก็เอาเหรียญ เหรียญที่ระลึกฉลองมนมนมณฑปนะครับผม อายุแปดสิบแปดปีของหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับผม ศิริระของท่านก็ ยังไม่เผานะครับ ก็ยังอยู่ที่วัดเป็นพระยอดนิยมนะครับผม อันนี้เป็นเหรียญ ครับ มีความสวยงามนะครับผม มีความสวยงามความคมชัดนะครับผม เป็นพระที่ เดี๋ยวผมส่องดูความสวยนะครับผมก็ ดูเนื้อหามวลสารนะครับผม ดูความคมชัดนะฮะ องค์นี้ก็ได้หลุดกับชาวบ้านมานะครับผม อ่ะเนี่ยฮะ ความคมชัดขององค์พระนะครับผม เหรียญนี้ก็เป็นอ่า ก็เขาเรียกว่าเหรียญอ่า เนื้อระฆังนะครับผม เหรียญเนื้อระฆัง เดี๋ยวจะเอาเส้นสายความคมชัดนะครับ อาจจะถ่ายทำกลางคืนไฟอาจจะไม่ ค่อยสวยงามเท่าไหร่นะครับผมแต่ก็ เพื่อมีความ ครับตัวหนังสือนะครับผมคมเป็นแท่งนะครับผม ครับ นะฮะเส้นสายฟุ้งสายฝนนะฮะความคมเนื้อเหรียญองค์พระความคม มิติต่างๆนะครับผม เหรียญองค์นี้ก็สร้างพศสองพัน ห้าร้อยสิบสี่นะครับผม ก็ห้าสิบ ห้าสิบกว่าปีนะครับ ห้าสิบสี่ปีหรือเปล่า ห้าสิบสี่ปี หรือ ก็เป็นเหรียญที่ ยอดนิยมนะครับผมของหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับผม ก็ นานๆพบพบเห็นนะครับ ดู เหรียญ เหรียญจะมีมิติความคมนะครับผม ขอบเหรียญก็จะตัดขาดเลยนะครับผม ดูข้างหลังนะครับผม องค์นี้ผิวเดิมๆนะครับผิวเดิมๆ แต่องค์จริงสวยนะครับผมก็ถ่ายทำกลางคืนนะครับผม ก็เลยค่อนข้างที่จะ ไม่ค่อยเห็น ความเนื้อหาสาระนะครับผม ที่ชัดเจนหน่อยนะครับแต่ก็เอาดูคร่าวๆนะครับผม เอาดูคร่าวๆนะฮะความคม อ่า ครับดูอักขระดูตัวยันนะครับผม การ การแกะของช่างนะครับผมการปั๊มนะครับ ผิวจะมีความ เรียบตึงนะครับผมไม่บวมนะครับ แล้วเนื้อหาขององค์พระนะครับผมจะเป็น เป็นประกายทองเป็นจุ่มเป็นจ้ำเป็นจ้ำเป็นจ้ำนะครับผมเนี่ย ผมส่องดูใบหน้านะครับผม ส่องดูใบหน้า ใบหน้า ขององค์ท่านนะครับผมจะมีความ สวยงามมิตินะครับผม พวกองค์พระนะครับผมจะมีเส้นสายฝนวิ่งพวกองค์พระนะครับ ก็เหรียญนี้ก็ค่อนข้างที่จะ หายากนะครับผมเป็นเหรียญยอดนิยมอีก ยิมหนึ่งนะครับผม สวยๆก็เล่นกันหลักแสนนะครับผม สวยๆก็เล่นหลักแสน วันนี้ก็เอาความสวยความ คลาสสิก พระหลุดจากมือชาวบ้านนะครับผมก็คือว่า ไม่ต้องส่องอะไรมากนะครับผมดูปุ๊บก็แท้ปั๊บเลยนะครับผม พระแท้ก็ มันไม่ได้วิเศษวิโสอะไรหรอกครับ มันไม่ได้ เหาะเหินเนินอากาศมาจากไหนหรอกครับ ถ้าเราดูมิติธรรมชาติความคมชัด ผิวเหรียญ อายุของโลหะนะครับผม ครับดูธรรมชาตินะครับผม ดูหูห่วงนะ นะครับผม วันนี้ก็เอาหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับผม นครสวรรค์ครับอำเภอตาคี นะ ครับเป็นสุดยอดเกจิเมืองแห่งนครสวรรค์ที่ เป็นพระสากลที่คนรู้จักกันทั่วประเทศนะครับผม วันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับผมที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับผม ครับสวัสดีครับ